แฉลับสะเทือนโลกค่ะ ฮุนเซนสั่งขนทองสำรองกัมพูชาเตรียมหนี หลังส่อติดคุกปมเอี่ยวปรินซ์กรุ๊ปค่ะ เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้นะคะคุณผู้ชม โดยหลายๆเหตุการณ์ที่ผ่านมาต่างเกี่ยวข้องกับทองคำสำรองของกัมพูชา แล้วก็สถานการณ์ที่สหรัฐกำลังฟ้องร้องปรินซ์กรุ๊ปแล้วก็เฉินจื้อตัวประธานของปรินซ์กรุ๊ปซึ่งข่าวลือวงในบอกว่าเฉินจื้อยังคงกบดานอยู่ในกัมพูชา รวมไปถึงข่าวลือที่หลุดออกมาจากพนมเปญเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่ฮุนเซนกำลังจะโยกย้ายทองคำของประเทศบ่งชี้ถึงความเสี่ยงร้ายแรงที่ทองคำแห่งชาติกัมพูชาอาจจะถูกโยกย้ายไปไกลเกินกว่าอำนาจทางกฎหมายจะเอื้อมถึงเพื่อปกป้องมันจากมาตรการคว่ำบาตรอายัดแล้วก็สืบสวนติดตามตามคำกล่าวอ้างของสมรังสีผู้นำฝ่ายค้านกัมพูชาค่ะโดยในการตั้งข้อสังเกตที่เขียนบน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของนายสมรังสีชี้ว่าความเคลื่อนไหวดังกล่าวไม่ใช่ประเด็นทางเทคนิคในด้านบริหารจัดการทองคำสำรองของประเทศอีกต่อไปเพราะว่ามันเกิดขึ้นพร้อมๆกันหลายอย่างทั้งการโอนทองคำที่ไร้ความโปร่งใสการเปิดโปงอาชญากรรมแล้วก็การเคลื่อนไหวแบบเผด็จการซึ่งเสี่ยงเป็นภัยคุกคามต่อความซื่อตรงของระบบการเงินระหว่างประเทศแล้วก็เป็นภัยต่อความมั่นคงแห่งชาติกัมพูชาค่ะ โดยสมรังสีนะคะชี้ว่าระหว่างปี สองพันสิบสอง ถึงปี สองพันสิบเจ็ด มีรายงานว่ากัมพูชานำเข้าทองคำจากสิงคโปร์ราวๆ สี่ร้อยเจ็ด ตัน มูลค่าราวๆ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้าน ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นมูลค่าที่ไม่สมสัดส่วนอย่างมากกับโครงสร้างทางเศรษฐกิจของกัมพูชา ประเทศแห่งนี้แทบจะไม่มีศักยภาพในการสกัดทองคำ ไม่มีอุตสาหกรรมเครื่องประดับขนาดใหญ่ และก็ไม่มีอุปสงค์ทางอุตสาหกรรมสำหรับทองคำปัจจุบันทองคำสำรองของกัมพูชาเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบสี่ ตัน ถือว่าเป็นเศษส่วนเล็กน้อยของยอดนำเข้าในช่วงเวลาดังกล่าว แล้วที่สำคัญส่วนใหญ่ในทองคำสำรอง ห้าสิบสี่ ตันนี้ เป็นทองคำที่มีย้อนกลับไปตั้งแต่ก่อนทศวรรษที่ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ในยุคสมัยสังคมราชนิยม ภายใต้กษัตริย์สมเด็จพระนโรดมสีหนุ ที่เป็นปัญหากว่านั้นก็คือสมรังสีบอกว่าข้อมูลของสิงคโปร์เกี่ยวกับการส่งออกทองคำไปยังกัมพูชา ไม่ตรงกับข้อมูลนำเข้าของกัมพูชาเอง ไอ้ช่องว่างของตัวเลขนี้เป็นสัญลักษณ์สำคัญของการฟอกเงินทางการค้าซึ่งการส่งมอบทองคำแล้วก็เอกสารที่เกี่ยวข้องเนี่ยถูกใช้เป็นเครื่องปกปิดแหล่งที่มาของเงินที่ได้จากเครือข่ายอาชญากรรมก็สแกมเมอร์ในประเทศนะแล้วก็ทำให้เงินเนี่ยมันถูกดูเหมือนว่ามันถูกกฎหมายโดยอาศัยการบิดเบือนข้อมูลในธุรกรรมการค้านี่แหละโดยในความเห็นของสมรังสีค่ะเชื่อว่าตัวเลขที่ไม่ตรงกันนี้สมมุติฐานที่เป็นไปได้มากที่สุดก็คือ ทองคำส่วนใหญ่เหล่านี้ไม่ได้อยู่ในกัมพูชาอีกแล้ว แต่ถูกปรับเปลี่ยนเส้นทาง และก็มีความเป็นไปได้ว่าจะมุ่งหน้าไปสู่จุดหมายปลายทางอื่นๆ ในนั้นรวมไปถึงเวียดนามแล้วก็จีน โดยหลังจากมีการทำเอกสารใหม่หรือว่าประเมินค่าใหม่เพื่อปกปิดแหล่งที่มาและก็เจ้าของ ปริมาณและก็ความโปร่งใสของกระแสทองคำเหล่านี้ บ่งชี้ว่ากัมพูชาเนี่ยอาจทำหน้าที่ในฐานะศูนย์ แล้วก็แวะพักไม่ใช่ตลาดปลายทาง ซึ่งก่อคำถามมากมายเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของทองคำโดยข้อความของสมรังสีระบุบอกว่าการเคลื่อนไหวดังกล่าวนี้มันไปประจวบเหมาะกับที่กระทรวงการคลังของสหรัฐคว่ำบาตรเล็งเป้าเล่นงานบุคคล หนึ่งร้อยสี่สิบหก รายในปรินซ์กรุ๊ปแล้วก็กลุ่มบริษัทสัญชาติกัมพูชา และกำหนดให้บริษัทแห่งนี้เป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ และยังได้ฟ้องร้องเอาผิดกับเฉินจื้อ ประธานและก็ ซี อี โอ เชื้อสายจีนสัญชาติสหราชอาณาจักรและกัมพูชา ที่มีความใกล้ชิดกับฮุนเซน อดีตนายกรัฐมนตรีและประธานวุฒิสภากัมพูชาในปัจจุบัน ในข้อหาฉ้อโกงทางการเงินออนไลน์และก็ฟอกเงินค่ะ สมรังสียังบอกอีกว่าไม่นานหลังการฟ้องร้องและการคว่ำบาตร เจ้าหน้าที่กัมพูชาได้ปล่อยข่าวออกมา โดยไม่ยืนยันอย่างเป็นทางการว่ารัฐบาลอาจจะโอนทองคำสำรองบางส่วนไปเก็บไว้ในจีน แล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าจะดำเนินการผ่านตลาดทองคำเซี่ยงไฮ้ ซึ่งเรื่องนี้มีข่าวลือออกมานานนับเดือนนะคะ สมรังสียังตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับช่วงเวลาของความเคลื่อนไหวดังกล่าวด้วย โดยบอกว่าข่าวสารตามที่ปล่อยออกมานี้เนี่ยเป็นไปอย่างคลุมเครือ ไม่มีการให้รายละเอียดใดๆเกี่ยวกับปริมาณทองคำหรือว่าเงื่อนไขของการโอนย้ายทองคำ ความคลุมเครือนี้บ่งชี้ว่ามันไม่ได้เป็นการตัดสินใจทางนโยบาย แต่เป็นการลองเชิงดูปฏิกิริยาของผู้คน โดยนำเสนอออกมาเพื่อทดสอบปฏิกิริยาของนานาชาติ แล้วก็ทดสอบว่าการโอนย้ายนี้จะต้องเจอกับแรงต่อต้านหนักหน่วงแค่ไหนโดยสมรังสีก็ชี้ว่าถ้าไอการโอนย้ายดังกล่าวนี้มันเกิดขึ้นจริง การถือครองทองคำของรัฐบาลกัมพูชาภายใต้กฎหมาย แล้วก็สภาพแวดล้อมด้านกฎระเบียบ มันก็จะมีความโปร่งใสน้อยลงกว่าเดิมมาก แล้วก็ยังมีการให้ความร่วมมือน้อยลงกว่าเดิม เมื่อเทียบกับการเก็บไว้ในลอนดอนหรือว่าสวิตเซอร์แลนด์ ในทางปฏิบัติมันอาจจะทำให้ทองคำเหล่านี้ไม่สามารถตรวจสอบได้ในระดับนานาชาติ แม้แต่ในกรณีที่เกี่ยวข้องกับการคว่ำบาตรก็ตาม หรือว่าการติดตามทรัพย์สิน หรือว่าการร้องเรียนเรียกร้องทางกฎหมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริบทที่ปรินซ์กรุ๊ปถูกฟ้องร้อง มีความเป็นไปได้ที่พวกผู้นำกัมพูชากำลังหาทางปกป้องทรัพย์สิน โดยนำไปไว้ในต่างแดน ซึ่งความเคลื่อนไหวนี้เป็นสัญญาณอันตรายอย่างร้ายแรงต่อประเทศกัมพูชาค่ะ